ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะกลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udor ค่ะกกต.ติวเข้มสื่อมวลชนท้องถิ่นในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานเพื่อสร้างเครือข่ายการประชาสัมพันธ์และนำเสนอข่าวการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นายสุเทพ พรหมวาท รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเครือข่ายสื่อมวลชนท้องถิ่นเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งและสื่อมวลชนในการร่วมกิจกรรมรณรงค์เผยแพร่การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรมซึ่งต้องอาศัยการสื่อสารที่ดีถูกต้องรวดเร็วทั่วถึงและสม่ำเสมอเพื่อให้ประชาชนได้มีความรู้ความเข้าใจและตระหนักต่อการใช้สิทธิและหน้าที่ของตนให้ถูกต้องตามวิถีประชาธิปไตยโดยมีผู้แทนประชาสัมพันธ์เขตผู้แทนประชาสัมพันธ์จังหวัดผู้แทนสถานีวิทยุกระจายเสียงวิทยุชุมชนเคเบิลทีวีผู้สื่อข่าวหัวหน้างานกิจกรรมส่วนร่วมและพนักงานการเลือกตั้งงานกิจกรรมส่วนร่วมจาก 36 จังหวัดรวม 144 คนใส่รูปแบบการบรรยายเสวนาระดมความคิดเห็นและกิจกรรมฐานเรียนรู้เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยการประชุมในครั้งนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 10-12 กรกฎาคม 2556 ณ โรงแรมเซ็นทาราอุดรธานีเรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udor กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udor เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน